ข่าวด่วนทุกคน
ส่องลุคสวยๆของซุปเปอร์สตาร์หมอลำอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่อ้อมใหญ่ปาร์คตำบลอ้อมใหญ่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมกันนะครับเรียกได้ว่าวันนี้ครับทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยปรากฏตัวในชุดสีชมพูเหลืองสวยสง่างามแบบนี้คิดว่าเจ้าหญิงหมอลำนะครับเนรมิตลุคโดยพี่โดมและก็พี่ซีเกมอีกเช่นเคยนะครับนอกเหนือจากพี่แองจี้ครับที่เป็นช่างแต่งหน้าคู่บุญให้กับน้องในแต่ละคืนแล้วนะครับในทุกๆโอกาสพิเศษเราจะได้เห็นทั้งพี่โดมและพี่ซีเกมนะครับจะเข้าไปแต่งหน้าและเนรมิตลุคสวยๆแบบนี้ให้แฟนคลับได้ตราตรึงกันนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลุคที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยชื่นชอบมากๆและพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับให้กี่คะแนนดีสำหรับลุคนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับวันนี้น้องไปแสดงที่อ้อมใหญ่ปาร์คตำบลอ้อมใหญ่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งวันนี้ครับต้องบอกว่าอุ้มอิ้มเนี่ยก็ได้มีการติดตาม feedback ตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าทางด้านพี่โดมกับพี่ซีเกมเนี่ยจะไปหาลูกสาวเพราะว่าทั้งคู่ครับได้มีการแชร์คิวงานในวันนี้ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทั้งพี่โดมพี่ซีเกมเองเนี่ยก็โพสต์บอกว่าวันนี้จะไปหาลูกสาวนั่นเองนะครับและเราก็จะได้เห็นลุคสวยๆแบบนี้เลยครับทุกคนเหมือนเจ้าหญิงมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นตาจมูกปากนะครับทุกคนรวมถึง accessory ในวันนี้ชุดต่างๆที่น้องได้สวมใส่นะครับสวยงามมากๆแล้วก็เข้ากับน้องแบบสุดๆเลยทีเดียวครับวันนี้ถูกอกถูกใจพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับคอมเมนต์มาหน่อยกันแล้วกันนะครับทุกคนอย่างที่บอกครับทุกคนว่าต้องขอชื่นชมก่อนเลยนะครับสำหรับช่างแต่งหน้าทั้งสองท่านพี่โดมแล้วก็พี่ซีเกมนะครับไม่ว่าจะแต่งลุคไหนออกมาครับต้องบอกว่าเป็นช่างแต่งหน้าคู่บุญจริงๆครับ
อย่างที่อุ้มอิ้มเคยพูดเอาไว้ในหลายๆคลิปนะครับเวลาที่พี่โดมและพี่ซีเกมเนี่ยเขาเข้ามาเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือเข้ามาแต่งหน้าให้กับน้องนะครับเราก็จะได้เห็นกับทุกคนชุดใหม่ๆชุดสุดอลังการนะครับที่ทางด้านพี่โดมกับพี่ซีเกมเนี่ยได้นำมาให้น้องสวมใส่ซึ่งวันนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าแอบคล้ายมิสแกรนด์เหมือนกันนะมิสแกรนด์เพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนน่ารักมากๆสำหรับลุคนี้นะครับและส่วนตัวอิมเองชื่นชอบมากๆครับทุกคนและพ่อๆแม่ๆแหละครับชื่นชอบหรือเปล่าก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆก็แล้วกันครับทุกคนให้กำลังใจพี่โดมและพี่ซีเกมนะครับยังจำคำพูดของพี่ซีเกมได้เสมอครับทุกสิ่งทุกอย่างคือผลงานจริงๆครับเวลาที่ทางด้านพี่โดมกับพี่ซีเกมเนี่ยเขาได้มีการเนรมิตลุคแต่งหน้าสวยๆให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับต้องบอกเลยนะครับทุกคนว่ามันคือผลงานจริงๆเวลาที่เห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปอยู่ตามสื่อโซเชียลต่างๆนะครับเขาก็จะรู้สึกถึงความภูมิใจครับทุกคนเวลาที่ได้ไปแต่งหน้าหรือว่านำ accessory หรือว่านำชุดต่างๆไปมอบให้กับน้องหรือว่าไปสวมให้กับน้องนะครับก็จะเป็นผลงานของเขาแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าภูมิใจนะได้มาแต่งให้กับซุปเปอร์สตาร์หมอลำอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใช่ไหมครับทุกคนต้องบอกว่าแต่ละลุคนี่คือ
โดดเด่นสวยงามสุดๆนะครับทุกคนชื่นชอบมากๆเลย ซึ่งอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองเนี่ยก็ติดตามผลงานของพี่โดมกับพี่ซีเกมเนี่ยมาโดยตลอดนะครับ และในส่วนของวันนี้นะครับแน่นอนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับมาโซนภาคกลางทั้งทีนะครับทางด้านช่องดังอย่างอมรินทร์ทีวีเนี่ยก็เข้าไปสัมภาษณ์น้องกันสิครับทุกคนแล้วก็ทุกคนก็คงจะได้ฟังไปแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งที่ตอบคำถามกับสื่อนะครับเรียกได้ว่าพี่ๆสื่อเนี่ยก็น่ารักเหลือเกิน ถามในเรื่องของการทำงานครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งนะครับตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ยินข่าวเสียเสียหายหายเลย ต้องบอกว่าน้องวางตัวดีมากๆเลยครับทุกคน เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมนักข่าวถึงมีคำถามน้อยครับ เพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำแต่ความดี แล้วก็ทำงานทุกวันจริงๆนะครับ วันนี้เราก็ได้ฟังน้องตอบคำถามไปแล้วต้องบอกว่ามีสติทุกคำตอบจริงๆ ต้องขอชื่นชมนะครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของอิมเองเนี่ยวันนี้เราได้เห็นบรรยากาศครับทุกคนที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ คนแน่นคนเยอะอีกเช่นเคยนะครับทุกคน แล้วก็เป็นศิลปินที่เวลาอยู่ด้านล่างนะครับทุกคนเป็นเด็กเป็นเด็กครับสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับ ยืนขายบัตรหน้างานนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าภาพเนี่ยชื่นชมทุกงานครับในความน่ารักในความเป็นกันเองของน้องครับ แต่พอขึ้นเวทีครับทุกคน ทุกคนก็จะได้เห็นลุคสวยๆสลัดคราบนะครับทุกคนเป็นนางฟ้าแล้วก็เป็นเจ้าหญิงหมอลำแบบนี้เลยครับทุกคนสวยงามมากๆเลยครับทุกคนนี่คือลุคบางส่วนนะครับที่อิ่มข่าวกระแสเนี่ยได้มีการนำเสนอให้กับทุกคนได้ดูกันต้องบอกว่าพี่โดมกับพี่ซีเกมเนี่ยก็แต่งเอาไว้หลายลุคมากๆเลยครับทุกคนตั้งแต่น้องเนี่ยเข้าวงการใหม่ๆเลยนะครับต้องบอกว่าพี่โดมกับพี่ซีเกมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่างแต่งหน้าที่ไม่เคยลืมน้องครับเวลาน้องเนี่ยมาโซนภาคกลางมาโซนกรุงเทพมหานครเมื่อไหร่พี่โดมกับพี่ซีเกมครับก็จะนำชุดสวยๆแบบนี้เลยครับทุกคนสุดอลังการ แล้วก็ต้องบอกว่าไม่เหมือนใครจริงๆครับแล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยก็จะเป็น signature จริงๆนะครับวันนี้ทำเอาหลายคนตะลึงเลยนะครับรวมถึงพ่อโจนะครับทุกคนที่วันนี้นะไปหลังฮ้านหลังเวทีด้วยนะครับอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนนอบน้อมนะทุกคนเวลาที่จะขึ้นเวทีเมื่อไหร่นะครับน้องก็จะก้มกราบครับทุกคนขอพรจากพ่อโจอยู่เสมอนั่นเองนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับทุกคนที่ได้เห็นลุคแบบแปลกตาสวยงามหวานๆนะครับทุกคนที่จังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งวันนี้ใครที่อยู่หน้างานใครที่ได้ไปชมบรรยากาศสดๆนะครับก็อย่าลืมถ่ายรูปถ่ายคลิปมาอวดกันด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ยินดีด้วยกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่จังหวัดนครปฐมนะครับที่ได้ยนโฉมนี้เจ้าหญิงหมอลำแบบนี้สวยงามมากๆเลยทีเดียวครับแล้วก็ต้องขอชื่นชมน้องทางด้านพี่โดมพี่ซีเกมนะครับแล้วก็พี่แองจี้ครับที่ร่วมกันรังสรรค์กับทุกคนให้น้องออกมาสวยงามขนาดนี้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแล้วก็ ในวันถัดไปเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าลุคอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะออกมาเป็นแบบไหน ต้องบอกว่ามีอะไรมาเซอร์ไพรส์ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยอยู่ทุกทุกวันจริงๆนะครับ และยิ่งช่วงนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าโตเป็นสาวแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งนะ ย่าง สิบเก้า ปีเต็มแล้วครับทุกคนก็เริ่มเป็นสาวแล้วก็แต่ในสายตาของพี่อิมเนี่ยน้องยังดูเป็นเด็กตลอดเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแต่ว่าน้องก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องจริงๆครับทุกคนไม่ว่าจะเป็น performance บนเวทีต่างๆนะครับที่ฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ ก็ขอให้น้องปังๆเปรี้ยงๆวันนี้หมานๆมาลัยอีกเช่นเคยครับสำหรับอุ๋งอิ๋งครับ แฟนคลับในวันพรุ่งนี้ น้องก็แสดงอยู่ที่วัดวังบัวทองตำบลหาดนางแก้วอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองครับ แล้ววันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ สิ้นเดือนเมษายนนี้แสดงอยู่ที่ศูนย์ดับเพลิงแพรกพฤกษาใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองนะครับ ส่งกำลังใจไปให้น้องครับทุกคนต้องบอกว่าน้องทำงานทุกวันจริงๆนะสำหรับอุ๋งอิ๋งแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเก่งจริงๆ มีความรับผิดชอบสูงมากๆเลยทีเดียวครับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยชื่นชมกันทั่วโลกนะครับทุกคนตั้งแต่ทำงานมายังไม่เคยขาดยังไม่เคยลายังไม่เคยมาสายเลย มีความรับผิดชอบสูงมากๆ ไม่ต้องแปลกใจครับทุกคนว่าทำไมแฟนคลับเนี่ยถึงรักน้องเทใจให้น้องทั้งประเทศขนาดนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับทุกคนฝาก เอฟ ซี แฟนคลับกดไลค์กดแชร์ให้กับอิมข่าวกระแสด้วยแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ช่วงนี้ใครที่เดินทางไปเจอน้องนะครับก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยกันแล้วกันนะครับเฮงๆปังๆรวยๆไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ รักทุกคนนะครับ